เพื่อน TikTok ว่าซั่น
ติดง่อมแง่มรอเด้อ พะนะเพิ่นว่า
เอา ร้องเพลง ทางอ้ายก็
น้องอันนั้นนะครับ เดี๋ยวบักน้อยๆ มันสิตื่นครับ เนาะ
แม่นค่ะ อิหยังซุมเจ้านี่ เจ้าพิมพ์หยังมา อ้ายคือเขินน้องแฮงแท้ คือหล่อเนาะครับ อิหยังเนาะ แม่นจ้ะ ติดยิ่งกว่าละคร งานบ่แล้วดอก เฝ้าอ้ายกับอีหล่าอยู่นี่ล่ะ พี่เกาว่า เคยไปค่ะ เคยไปทัศนศึกษา <laughs> แล้วก็เคยไปเที่ยวตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ที่จริงค่ะบ่ได้อยากไปเลยค่ะ แต่พ่อเอาหมาน้อยล่อเนาะค่ะ ล่อให้ไปเที่ยวนำมุกดาหารเนาะค่ะ ก็เลยไป
ขอบคุณพี่แพรวส่งกุหลาบมานะครับผม พี่อิหยัง
เพิ่นว่าไปหากินข้าวก่อนเด้อ <laughs> ได้ค่ะ กินข้าวให้แซ่บๆ เด้อค่ะ กินเผื่อแหน่เด้อค่ะ ขายของมื้อเที่ยงนี่เงียบมากเลย ได้เบิ่งเจ้าสองคน แม่นบ่คะ <laughs> อ้าย เอาหมาน้อยล่ออีหล่าเด้อ สิไปไส <laughs> โอ้ย บ่แม่นค่ะ
เอาแมวครับ เอาแมวล่อ
โอเค
โอเค แปลว่า
<laughs> โอเค เอาคือหัว อ้ายคือหัวหนูค่ะ อ้ายคือหัวหนู
บ่มีหยัง หนูฮักแมวหั่นดอก
แม่นค่ะ หนูฮักแมวพอๆ กับฮักอ้ายเลย
เอ้า อยู่ว่าฮักอ้ายหลายกว่าบ่ได้บ่
เอา หนูฮักแมวหลายเท่าใด หนูก็ฮักอ้ายหลายกว่าแมวค่ะ
หนูฮักแมวแท้หวะ
อ้ายอย่าว่าหนู
เอ้า อ้ายก็ถามว่าฮักแมวอีหลีบ่ ก็เออ ฮักแท้ๆ ค่ะ ก็ว่า
ฮักหมา ก็ฮักอ้าย
ได้ออกไปไสบ่ครับ หรือว่าอยู่แต่บ้าน
อยู่แต่บ้านค่ะ เห็นออกไปแล่นเล่นอยู่ค่ะ
อะไรบุ ดีแล้ว อย่าออกไปไส ช่วงนี้มันกลับมาแล้ว อยู่แต่บ้านน่ะดีแล้ว ไปเป็นหมอครับ เป็นห่วง
เอา คือเอามาเว้านำคำของหนู อ้ายคือเอามาเว้าแบบหนู
เอา อ้ายเว้าแบบใด เอา ก็อ้ายเป็นห่วง
เอา หนูเคยเว้าคำนี้
เอาติ
แม่น นี่ดมกัน อยู่บ้านซื่อๆ กะมีฝรั่งมาคุยนำ <laughs> แม่นค่ะ <laughs> อิหยังคือ
พี่ปิยฉัตรอายุ พี่เขต
สวัสดีค่ะ แอดมินปิยเขต ปิยฉัตร ศิลสิทธิ์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาไปเบิ่งในพุ่นบ่
แม่นค่ะ
อายุเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้หนูไม่ได้ยิน น้องอายุ 21 ครับผม
สอนมาอย่าหัวเด้อ ด่วนก่อน
อ้ายเขตยิ้มแห้งๆ ให้ดูนะ ผมก็ยิ้ม ผมก็เป็นคนยิ้มตลอดอยู่แล้ว
ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อค่ะ คิดฮอด คิดฮอดคือกันค่ะ เฮ็ดงานให้มีความสุขเด้อค่ะ น้องนุ่นส่งมาอีกแล้วค่ะ
เจ้าคิดว่าเจ้าอยู่สองคนบ่ เพิ่นว่า
ไผ
อ่ะ เพิ่นเม้นมา
คิดฮอดเอื้อยกับอ้ายเด้ คิดฮอดคือกันค่ะน้องไอ
<laughs> บอกแต่น้องบ่ให้ออกไปไส เจ้าของเข้าบ้านเวลาใดน้อ ผมก็อยู่บ้าน ผมสิออกไปไส
อย่าปากดังค่ะ
ครับ โอเค
เดี๋ยวผ่อนเสียงลงก็ได้
โอเค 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 เขตใช่ ถามหน่อย น้องกีตาร์ยังร้องเพลงอยู่ไหม เอ้า กะร้องอยู่ครับผม กะร้องอยู่ครับ
โอ้ พี่
ร้องอยู่ล่ะครับผม
ติวัน ส่งแคนดี้คริสต์มาสมาให้ ขอบคุณน้องนุ่นค่ะ ส่งรักหัวใจมา อ้ายเขตกลับ
โอ้ย คือเขินน่ารัก อ้ายสิไปเข้าดาวกับไผน้อ สบายดี โอ้ สบายดีครับ ยังเห็นเมนหนูบ่ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่
โอ้ย เอื้อยก็ผ่อนเสียงโทรศัพท์นำดอก อีหล่าบอกเบาๆ อย่าเว้ากันดังมากแม่นมันสิตื่น แม่นค่ะ อย่าเว้ากันดัง
กลับกรุงเทพฯ มื้อใด กลับพรุ่งนี้ครับผม กลับพรุ่งนี้ อวยพรแหน่จ้า วันที่ 1 วันเกิดหนู เอ้า ก็อวยพรล่วงหน้าเนาะครับผม ให้มีความสุขหลายๆ เนาะครับเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม อยากได้หยังก็ขอให้ได้ครับผม ฟ้าวไปเอาหลานซอยเด้อ เพิ่นว่า